ผู้ชายซื้อดอกไม้ให้นะคะ เดี๋ยวเอาไปใส่รถก่อนนะคะ อร่อยไหมคะ
Vähän
เออฮัลโหลโนนี่ฮัลโหล
Oi, kun mun mielestä se on kerrankin, kun toi...
เรากำลังจะ เดินทางไป สถานที่ที่มีเป็นตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดที่ประเทศ finland เนาะ
Neljä tyttö
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ
Miksi se on semmoinen kiiltävää lattiaa?
รถก็ เยอะคลึกครื้นนะคะ
Tämä ihan mukava.
โดยเฉพาะร้านดอกไม้นี่เห็นไหมคะทุกคน
Se on hieno.
โอ้โห
Mutta tässä pitää kiiltävää.
คนเยอะมากๆ
Kerrankin lapsi pujakin, mutta mä en sitten uskaltanut ostaa, kun
โอ้ คนเยอะมากเลย
Iskä, tiedätkö mistä mun
ตอนนี้ที่ finland ปลดล็อก เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใส่หน้ากาก
onko mun unicorn ilmapallo tallessa vai piilossa?
ป้องกันโควิดนะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ใช้ชีวิต
No totta.
Mulla on ollut semmoinen unicorn ilmapallo ja nyt mulla on uusi ilmapallo.
ตาม ปกติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตลาดนัด
Ahaa.
Se ei ole
เมืองนอกนั้นมีอะไรขายบ้างนะคะ
Mutta mä, sitten mä ostin toisen uuden.
ไปกัน เล ย
Mm.
ตามน้องตูลี่ไปกันเลยค่ะ กับคุณพ่อนะคะ ดอกเหลืองๆเนี่ยนะคะ ก็เป็นดอกอ่าฟันสิงโตนะคะ เห็นทั่วไปนะคะ ที่ประเทศ finland เนาะ
Vähän vertaillaan ja katsellaan.
ก็เลยโย
Missä se?
เชี่ยวของกินนี่
Mihinhän toi auto? Tuliko Tero auto?
เดี๋ยวใส่ยังไง
Tuuli, kato, siinä on nyt tosi vanha auto siinä vieressä, tommonen hienoksi
ว้าว รถเก่าวันนี้เขาก็เอามาเอามาโชว์นะคะ
entisöity auto.
ก็คือพ่อค้าขับมาขายของที่ตลาดนัดเองเลยนะคะ
Siinä on Tuuli tuollaisia koristelautasia. Kato.
นี่อ๋อ
Joo, Raumalla tehty.
โอ้โห
Joo. Mitäs vuosimallia tämä auto on?
เนี่ยค่ะบรรยากาศตลาดนัดฝรั่งนะคะ ค่อนข้างเงียบนะคะ จะไม่ไม่เปิดเพลงนะคะ เดี๋ยวใน ช่วงฤดูร้อน
Se on Tuuli tosi vanha auto.
จริงๆ ก็จะมีคนมาเล่นดนตรีนะคะ
Se on vanhempi kuin sun pappa.
เดี๋ยววันนี้พิกัดของเราอยู่ที่ดอกไม้ค่ะ ไปดูดอกไม้กัน นี่คุณอยากได้ดอกไม้ ตัวนี้สิบหกยูโรนะคะ สีขาว Daddy ottaa heti.
Mitä?
Nämä.
Nyt heti ensimmäiseksi.
Juu.
Annetaan sitä koko aika torilla.
Juu, mutta se mä tykkään. Mä sanoin keltainen pitää, ei valkoinen pitää ostaa tänä vuonna.
Mennään vielä se auto.
Joo,เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาสีขาวนะคะ เพราะว่าจองสีขาวไว้แล้ว Moi! Juu. Täällä löytyy. Juu. <laughs> No niin. <laughs>
Tämä kukka vaikka
kuusitoista.
Oo.
ขอบคุณค่ะ Kiitos.
Mä vien sen heti autoon.
Joo, laitetaan sitten. เออฮะไปแล้วค่ะ ผู้ชายซื้อดอกไม้ให้นะคะ เดี๋ยวเอาไปใส่รถก่อนนะคะ
Vain yksi lelu.
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของเด็กนะคะ เป็นของมือสองนั่นเอง นั่นนี่ อยากได้อะไรหรอกไม่ทหารหรอ Semmosen. Niin. Oho, anna rahaa tuli. <laughs> Joo, missä sun rahaa? Antaa sitten. ขอบคุณค่ะ Kiitos. <laughs> Tuli arva vielä, sulla vielä sai takaisin rahaa. <laughs> Kiitos. สิบสอง โอ้ยโวยโวยโวยอยากได้ ฝั่งนี้จะเป็น ยี่สิบสี่ ยูโรนะคะทุกคนจะแพงนิดนึงประมาณหลายร้อยนะคะ <coughs> เป็นดอกไม้ฤดูร้อน หลากสี ดู อันนี้วันอันนี้สีเองสวยอยู่นะ อืม เนี่ย นี่ไงสีออก ขาว
Äiti, missä on kukka?
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูอ่าร้านตรงที่เขาขายอาหารกันนะคะ อุ้ย
Ne, L.
ปลาน่ากิน นี่กระเทียม ผักเขาปลูกเองค่ะทุกคนเอามาขายเองเนาะ แครอท Yksi litra สตรอเบอรี่ไหม
Tässä. Maistas.
<laughs>
Tuossa.
Nyt nyökytät kovasti.
มัม โน่นี่ อร่อยไหมคะ
Mä haluaisin lasiaista.
เออฮัลโหลโน่นี่ฮัล
On hyvä.
โหลลัส
Pitääkö näistä Joo, laatu oli magnumia.
โน่นี่ Joo, mikä vai voi ottaa?
Eipä niistä taida eroa.
Niin, joo.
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 Joo, ja
Kiitos.
siistin näköisiä ne on kaikki.
<laughs> Kiitos.
Kiitoksia, kiitoksia.
<laughs>
Joo, joo.
ว้าว อร่อยจังเลยกินสตรอเบอรี่
Tää on pehmeä.
Moi. Siellä haluan myös semmonen. เอาไปดองใส่อันนั้น Joo. Siellä kolme euroa vai? Joo. No niin, sopii vaan. <laughs> จ้า Kiitos. ได้มาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ร้อยยี่สิบ
Mustikka on semmoinen kyllä
ขอบคุณค่ะ Kiitos.
semmoinen herkku.
อืม
Joo.
อื
Helpompi ainakin syödä, kun se kirsikka on se kivi.
ม
Tuuli on sellainen, hän haluaa maistaa.
นี่ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ที่เขา ปลูกใน
Eikö se ole aika kivan värinen?
ในสวนนะคะ ทุกคนจะไม่ใช่เออลูกใหญ่มาก จะไม่เหมือนที่เราเก็บใน ป่านะคะ
Nam nam.
น้องตุลี่ชิมแล้วต้องซื้อ ห้ายูโรขอบคุณค่ะ Kiitos นี่อืมนี่ก็เชอร์รี่ นี่ Kiitos.
Ei, se on isken.
ทุกคนเรามาดูในโหมดของเสื้อผ้านะคะ ก่อนที่เมมจะเต็มนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนดูกางเกงค่ะ สีชมพูแจ่มมาก ยี่สิบห้า ยูโรลายมิกกี้เมาส์นะคะ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็หลายสตางค์เลยทีเดียว ถ้าซื้ออยู่ไทยเนี่ยก็คือ <laughs> มันก็ถูกอะเนาะ แต่มาซื้ออยู่นี่มันก็แพง อืม สวยค่ะลูก แม่ไม่มีตังค์ซื้อลูก อืม
Tuo.
อันนี้นะซื้อให้ลิยาใส่เนาะ ซื้อให้ลูกใส่
เสื้อลายพรางอ่ะ
อืม สวยค่ะ ไหน
เสื้อลาย
ไหนดูสิ Made in Italy เออ งามมึง สามสิบ สามสิบ โอ้ย พูดไม่สุภาพ
เนี่ยอากาศ
เออ ใช่ ใส่เหมือนวัยรุ่น นั่นแหละ แม่ <laughs> แม่จับแล้วนะคะ แม่จับแล้ว <laughs> ป้า ป้าก็มาจับแล้วนะคะ <laughs> ใส่ไปตัดอ้อย <laughs> สามสิบ เอาถ้าสามสิบเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ก็
พันอะไร
พันกว่าบาทเนาะโอ้ยอยากกลับไปหอบมาจากไทย
เออถึงพันหรือเปล่าตอนนี้ราคาตกแล้ว
เนาะ
อยู่ไทยน่าจะสามร้อย
อืม ประมาณนั้นแหละ สองเก้าเก้า อืม นี่สิบยูโรถูกค่ะทุกคน เป็นเสื้องานไหมถักนะคะ ใส่เป็นเสื้อผ้าคลุมนะคะ ในส่วนของเสื้อผ้าก็จะมีประมาณเท่านี้ มือสองกี่บาท
มือสองนะแต่ร้อยยูโร
ร้อยยูโรพระเจ้า <laughs> ไหนชุดไหนขอดูหน่อย <laughs> โอ้ย ชุดใส่ไปงานแต่งงานสโมสรแม่บ้านนะมันเนี่ยนะคะแพง
ดูนะคะราคา
อืม อืม Tervetuloa
Kato, siinä onkin hienoja tollasia koreja.
อืม
Tuolla tuli tollasia si-
Mäkin näytän kaksi vauvaa täällä.
<laughs> Kaksi vauvaa. No niin.
Mitä sä äiti haluat syödä?
Kahvia moi, vain kahvia.
Vain kahvia.
Joo. มากันค่ะทุกคนมากินกาแฟกันนะคะ อืมอ่ะไหนดูของแม่ชิลาสเอาอะไร เนี่ยค่ะทุกคน ยกมือไหว้สวยๆสวัสดีค่ะทุกคน
Iskä, kato.